โอ้
โอ้ วู้
ว้า
อุ้ยเปลี่ยนชุดจ้า
วชุด
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ และวันนี้กับเราสามสาวที่เคยกับช่อง
ตูด Official นะคะ
Official นะคะ ซึ่งยังไงวันนี้คุณแม่
กลับมาอีกครั้งนะคะกับคอนเทนต์ค่ะ four E V E ก็คือนะคะสาวๆนะคะไปรายการ T-Pop Stage แล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ที่เรารอคอยพวกเราก็จะได้ดูแล้วค่ะสำหรับเพลง
อ่าฮะ
BootyBomb เพราะวันนี้เขาจะโชว์แบบเต็ม max เต็มเหนียวแล้วที่สำคัญก็คือเพลง Trick or Treat นะคะที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อวันที่
ค่ะ
สิบเก้า นี้ก็คือมาแล้วนะคะเราจะได้ดู performance
มาแล้ว
เริ่ม
ทั้งสองเพลงเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ยังไงใครที่ไม่เคยเข้าดูช่องเรายังไงฝากกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เพลง BootyBomb ก่อนเพราะว่าอยากดูความแซ่บแล้ว
วันนี้บอมเลย อยากรู้ว่าจะเต้น
ใช่
ไป
ยังไง
เออ
โอ้ยลายแบบ
วู้วู้
โอ้โห
วู้ วู้
โอ
เลยก่อน้เกมมา BootyBomb บ้าง
เออต้องออกมาสิ
บอมบอม อุ้ยกางเกงเก๋มากก็ออกมา
เฮ้บา บา
บาม
บา
บาม
บาบาแย่โบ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  แบ
แบม
แบ
ไม่ใช่นะนี่สวยจริงเนาะ
วู้
โจลีนแบบ
เท่อะคุณเขาเท่อะ
แล้วแบบคอตุมดีมาก
เป็นยีนตัดเหรอ
ใช่
เออ
เออ
ไมค์ก็แบบ
เออ
ตลอด
ลอด
วู้วู้
ลอด
วู้วู้
เอาลอด
เออ
ลอดนะ
เออ
เออ อายเอาสิ
ความหวาน เสียงก็ยังหวานเหมือนเดิม
โอ
โอ้
โอ้โหแล้วเต้นยังไงเนี่ย
บุญบัมบัม
บอมบอมบอม
วู้ วู้
ยอมยอม
เฮ้ย เฮ้บางบา
บามบาม
บาแย่บูบาบาแย่บู
บาม บามบาม
แม่
แบม
เอาเลิศ
วู้ วู้ ไง
เอาสิพ่อออม
สแวกเวอร์อ่ะ
เออ
โอ้ยทำเมื่อกี้ดีมาก
โอ้ย
โอเค
วู้
อุ้ยเซอร์มาแล้ว
วู้
โจลินสวยมากอ่ะ
BootyBomb บอม บอม
แบกแบกยามยาม
เฮ้
บามบาม
บอม
กำ
เก้าเก้าบอมบอม
เฮ้บอม
บอมบอม แบกยำยำบอม
วู้ มีแดนเซอร์แล้วมันเต็มอ่ะ
เลิศ
มันแบบ
มันจัดหนักจัดเต็ม
ต้องไปต้องมีคอนเสิร์ตอ่ะ
ใจจะระเบิดแล้วเนี่ยมันเลิศ
เออ
วู้ วู้
โอ้อันนี้เลิศ
เลิศ
คะแนน
เนี่ย
ซามาก
บามบาม วู้ แบมแบม วู้
เออ
ฉ่ำอ่ะ
เออเลิศ
เป็นแบบสด
เนโอ้ยตาออ
แบบสด
ม ฮันนา
มันน่า คดอัพว่ะ
คุณไม้นะคะ
คดอัพคด
เออ
ผ่านนี้ค่ะคุณไฟนะคะ
อัพ
สวยมากจรินอ่ะ
อ่า
อายแบบตาเชอ
วู้
แอปพลิเคชันโหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
ไปต่อคุณผู้ชมเปรี้ยวต้องตัดด้วยหวาน
ตัวหวานจริงเหรอ
หวานต้องตามด้วยเปรี้ยว
เออ
<laughs> มาที่เพลง Trick or Treat นะคุณผู้ชมซึ่งแบบ
อ๋อ คุณฟ้านะคะจอร
เพลงนี้คือต้องมีฟิลเตอร์
ิน
ฟิลเตอร์หัวใจต้องขึ้นละ
ต้องหัวใจฟิลเตอร์
พันช์นะคะ
ฟิลเตอร์ลูกอม
คุณนา
นา Trick or Treat
ชอบปกมากเลยอะ
เนาะ
สวยอะดูแบบเลิศอะ
โอ้เปิดกี่ชั้น เ
โอ้
โอ้
ออ
ยชุดนี้เลยฉันชอบมาก
ย ชุดนี้เลยเขียวเลยเขียวเลยนะคะคุณฝ้าย
วันเดอร์อู้ อู้ ซี จี ใช่ไหม
อันนี้ซีจีนะ
โอ้ใหญ่มาก
เรื่องวันก่อนเธอเข้าใจผิดไป
เนี่ย
Oh baby I never lie
ความหวานน่ะ
ความหวานอ่ะ
นะ
เดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่
มันอยู่ในปราสาท
คุณ
ชาย
ขนมหวาน
ฝ้ายและคุณขวัญ
ขนมหวาน
คอยมาถามว่าฉันคิดไงยังไม่รู้แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกล
เฮ้ย ฮู้
ก็เธอมันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทรไป Baby boy baby boy bomb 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 ไม่ได้
อุ้ยคุณวายสวยมาก
ใจร้าย ชอบให้เธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอทั้งวัน
โจลินแบบ
เนี่ยมันเท่อะ
ฉันชอบ
โอ้
มันแบบสวักอะ
นะ
เสียงมันสวักอะคุณผู้ชม
จะดูไม่มั่นใจ
อาเซเล
และเห็นหน้าคือแบบ
น่าแส
คงจะรู้สึกว่า
ตุ๊กตุ่นตุ๊กต
สวยม
ฉันนั้นแป
า
าก
ลกไป แต่ถ้าเธอมองตากันจะรู้เลย
เนี่ย
หวานคูณสอง
หวาน
สิบไปเลย
ก็เธอนั้นคิดไปเองทั้งนั้น แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงมันไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไป
ว่า ลา
ไหนอย่าให้ต้องรีบฉันเลย Cause I need a little bit, need a little bit of your love, love. Trick or treat, trick or treat.
Treat
I like that, I like that, a little bit of your love, love. แค่หลอกว่าไม่ได้รักนั้นไม่
ไม่ได้หลอก
Trick or treat
ชุดคุณฝ้ายแบบ
ที่ร้ายที่ชอบเห็นเธอ
จึ้ง
ชอบชุดฮาน่า
วุ่นวายแค่ อยาก
น่ารัก
เข้าไป
มาก
ในหัวใจเธอทั้งหมด
แต่ส่วนตัวชอบโจลินอะมันดูเท่อะเนาะ
เนาะ ด้วยลุคคุณเขาด้วยแหละ
นะใช่
รีบฉันเลยก็คงไม่หนุกแล้วสิ You better stop ฮ่าฮ่าฮ่าเธอจะดูไม่มั่นใจเอาสัก
และอายสวยแบบหวานแบบ
จะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไปแต่ถ้าเธอมองตากันจะรู้เลย
อื้อหือ คุณพี่เขาแบบ
สวยมาก
คิดไปเองทั้งนั้นแล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอก
รัก ลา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 
รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่จะรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไป
เธอไปไหน
ไหนอย่าให้ต้องเรียกฉันเลย Cause I need a little bit, need a little bit of your love,
โอ้ยตัชมาก
ลา
love. Trick or treat, trick or treat.
ทิกตอกทิกทิกตอกทิก
I like that, I like that, a little bit of your love,
ลา
ชอบชุดเขียวอ่ะ
ลา
เนาะ
แค่หลอกว่าไม่ได้
คุณฝ้ายแบบชุดเขียวแบบเลิศอ่ะ
Trick or treat ไม่ได้อยากจะเล่นตัวเก่ง
อ่า
มาแล้วค่ะคุณพานนะคะ
ขอให้จริงใจไม่ใช่แค่จริงจังเพราะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
เขียว เขียวแบบตะโกน
เขียวเขียว
ยังไงก่อนที่เธอจะใจ
<laughs>
boy you better think twice
โอ้ยคุณเขาแรปแบบ
to roll the
เท่อะคุณโจลินอะ
money
วู้
อุ้ยเปลี่ยนชุดจ้า
ว้า ยชุด
รักจริง
อุ้ยคุณไม้น่ารักมาก
ชุดตาออมแบบน่ารักมุ้งมิ้งไปหมด
โอ้โหโจลินแบบชุดนี้ยังแบบสุดอ่ะอุ้ย
ให้เธอ ไปไหน
อายแบบชุดน่ารักมากแอบเปรี้ยวแต่ตาออมแบบ
ชุดโจลิน ชุดโจลินคือแบบ
ดีอะ
ว่า
กราบ
ทีมเขาตีมดีทีมเขาตุมดีมากอะตาออมเท่านั้น
ชุดตาออมแบบว่า
ยอม ชุดเด็กเลย
ดีรักไม่ได้หลอก
แต่เห็นหน้าแบบเป็นชุดแบบเบาๆอะแต่ดูสวยอะ
เฮ้ ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยฝ้าย
น่ารักอ่ะ แล้วแบบไอสวยมากอะ
เก่งมากเยี่ยมมากเก่งมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
T-POP Application โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเพราะว่า ทุกครั้งที่ react ไม่ว่าจะเบื้องหน้าเบื้องหลัง
เบื้องซ้ายเบื้องขวา
คือมันประทับใจอ่ะ
มันรอดมันตัชเวอร์
แต่ วันนี้จะมาขออวยทีมสไตลิสต์เขานะ
อวย อวย
เนาะโดย
อวยทุกชุด
ชุดดีไม่ไหวงง
คือ ที่เขาเรียกว่าเป็นการวางลุคให้แต่ละคนออกมาได้แบบโหแล้วมันมีภาพจำอ่ะอย่างเช่นแบบถ้าเป็นลุคของพี่มาอย่างเงี้ยก็จะดูไปความเรียบโก้ทุกลุคแทบแบบ
ใช่
ไฮโซโกเก๋
แทบทุกลุคเลยเนาะ ใช่ก็มีความแบบดูเป็นพี่หน่อยดูแบบ
อืม
โตโต
มีดูเป็นโตๆหน่อย
ภูมิฐานนิดนิด
แล้วพอมาเป็นเป็นชุดของโจลินอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเขามีความแบบว่า
โอ้โห
มีความ swag ก็จะออกมีความเท่ผสมกับความเปรี้ยวเนาะ
อืม
อย่างถ้าเป็นแบบอย่างเช่นของตาออมตาออมก็จะมีความแบบว่า
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเป็นแบบแฟชั่นอะ
ใช
แฟนข้างจ๋าแบบ
คือ่แบบอย่างอะถ้าเป็นของอาอาอาอย่างเงี้ย
อาย
อายต้องหวานหวานเปรี้ยว
จะต้องมีความหวานหวานแบบ
หวาน
หวานแบบเจ้าหญิงหวานแบบราชนิกูลถ้า
ใช
และแอบจะมีซอสใส่ความเปรี้ยวออกมานิด
่
ถ้าเป็นฮันน่าอย่าง
นิดนิด
เลมอนเนส
เงี้ยอะ จะมีความหวานแบบเปรี้ยวหวานอม
โอ้โห
อืม
เปรี้ยวหวานซ่อนเปรี้ยวเห็นปะ
พนาหวานดีพนาหวานแบบหวานเปรี้ยวหวานเลิศ
เห็นไหมบอกแล้วว่าทีมสไตลิสต์อ่ะเขาวางลุคของแต่ละคนมา
ทั้ง นะ
คือแบบว่า
คุณฝ้ายคุณพันอีก
อืม
ดีมากคือ
ดี
คุณฝ้ายนี่คือเขียวแบบ
เนาะ
เขียวอย่า
มันจะมีความแบบ
เขียว
เลิศ
เปรี้ยวสตาร์เปรี้ยวสตาร์
แซ่บ
คุณพันก็แบบ
เนาะ
ไม่ไหวทุกชุดดีหมด
คุณผู้ชมคือเขา
อืม
แตกแตก
เรียกว่า เนี่ยคือไม่อวยไม่ได้เลยทีมสไตลิสต์แล้วก็แบบทุกทุกส่วนของของ 4EVE อะเนาะคือเขาวางลุคของแต่ละคนออกมาให้มันมีภาพจำให้แบบเรามองแล้วเราแบบโหสัมผัสตัวตนของเขาอะเข้าใจปะ
อืม อือหือ
เนาะพอเห็นแล้วมันแบบ relate มากคุณผู้
ใช่
ดีดีแบบแบบดีดีเลยอ่ะดี
ชม ในส่วนของเพลงมันต้องอวยทุกคนรู้แฟนคลับรู้เพลงมันเลิศมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
เพลงดีอยู่แล้วรู้
ใช่ค่ะ
รักจริงไม่ได้หรอก
หนาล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 า
ลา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 
คือโห คือเป็นเพลง
อ่ะ BootyBomb บอม
เนาะเป็น title track ทั้งสองเพลงที่มันแบบ
เออ
ใช่
ติดหูอ่ะ
ติดหูค่ะ
คือฟังครั้งเดียวอ่ะเพลงอย่างเพลงที่ออทีที่เรา reaction ไปเพิ่ง reaction ไปเมื่อวาน
แต่แต่ตกลงได้แล้วนะติดนะ
อืม
คือแบบท่อนฮุกติดหูมากอ่ะคุณผู้ชม
อยู่นะ ติดเลยฟังรอบเดียว
แล้วคิดว่าคุณผู้ชมก็เป็นเหมือนกัน
ลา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 เนี่ย
จริง
ฟัง
ทั้งวัน
ฟังรอบเดียวเท่านั้นจำได้หมดเลย
ทั้งวัน
ลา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 
ทั้งวัน
ทั้งวัน
แต่นี่ดันนะนี่ดันให้แบบสาวๆ 4EVE มีคอนเสิร์ตนะ
มีคอนเสิร์ต
อยากให้ดัน
ไปแน่นอน
มีมีคริสต์มาสด้วย
เนาะคือคืออยากให้เขามีคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งอะ
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วแบบ
เราจะได้เห็นเราเลยสามสี่ห้าคน
มี ก็คือ ทำเลย เจอแน่นอน
ไปเจอกันแน่นอนคือ
อีจุด Official อย่างนี้เลย
ไปแน่ เดี๋ยว
มาแน่
อย่าแต่งตัวเวอร์ไปรอหน้างานพร้อม
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอชุดผีเลยเดี๋ยวแต่งผีไปรอเลย
เออนะ
พร้อมมากแต่ก็ต้องรอเนาะไม่รู้ว่าแบบโอกาสมันจะแบบ
จะได้มีไหมอยากให้มีอะ
มันจะไปสมพงษ์เมื่อไหร่เดี๋ยว
ค่ะ
ก็ไปช่วยกันดันเนาะไปช่วยกันดันทาง
อยากให้มีนะ
ได้
ต้นสังกัดละกันให้แบบเออ
อยากให้มีอยากให้มี
ให้เขาได้มีคอนเสิร์ตเพราะเราก็อยากไปอยากไปดูแบบ performance ของพวกเขาด้วยอยากไปเจอสาวๆแล้วอยากไปเจอแบบแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะเพราะว่าด้อมเนี่ยมันแรดคุณผู้ชม
อือหือ
ได้
ฉันคิดว่าถ้าเป็น performance แบบ on stage ที่แบบเป็นคอนเสิร์ตจริงๆมัน
มันถ้าจะสนุกเนาะ
มันต้อง touch
เนาะแล้วแบบเราเชียร์เรากรี๊ดอย่างเงี้ยคือมันแบบ
ใช่มันต้องสนุก อืม
คิดถึงบรรยากาศอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มีมานานมากแล้วคุณผู้ชม
มากถึงมากที่สุด
มัน หัวใจจะแตกแล้วเนี่ย
เนาะ
แตก
อยากกรี๊ดอยากไปกรี๊ดอ่ะอยากไปเต้นอ่ะทำแบบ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 อ่ะเล
เออ เออ ได้เลย
ย
ก็ต้องรอนะคุณผู้ชมคาดว่า ต้องมีแหละถึงมันไม่ใช่ปีนี้มันก็ต้องปีหน้ามัน
ใช่ค่ะ
ปีนี้เลย
ต้อง มันต้องมีสักปีแหละที่เราได้มาพบกันคุณผู้ชม
ปีนี้ ปีนี้เลย
มีนี่เลยเหรอ
รีบ
มันจะหมดปีแล้ว
งั้นวันที่ห้าที่หกนี่เลยก็ได้วันที่ห้าที่หกนี่เลย
ไม่ ไม่ทันแล้วแม่คาดว่าปีนี้น่าจะไม่ทันแล้วเพราะว่ามันจะหมดปีแล้วเนาะกว่าจะเตรียมการกว่าจะเตรียมเรื่องแล้วน้องโคก็ยังแบบโอ้ยเขาเข้าออกออกอ่ะ
เออ อ่า นางโคนางปีศาจร้าย
ยังเขาเข้าออกออกอยู่เลยอ่ะ
เออ
นางเสือดาว
แต่ไม่ว่าจะมาเมื่อไหร่เพราะเราก็พร้อมเสมอ
อ่ามา
พร้อมเลย
แล้วคุณผู้ชม
โอเคค่ะ
รอละรอละ
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญก็คือกดกระดิ่งไว้นะคะ จะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะอะไรยังไงนะ
ค่ะ
อือหือ
คะกับ 4EVE อัลบั้มนี้แล้วก็เผื่อมีใครรู้ว่า 4EVE จะมาอีกเมื่อไหร่ก็คอมเมนต์มา
อ่า
จะขับอะไรบอกได้นะคะ
แชร์กันได้นะคะ
เออเป็นหนึ่งด้วย
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Trick or Treat Trick or Treat แล้วคุณผู้ชม Trick or Treat ค่ะ
ค่ะ
Trick